ท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านอนุพงษ์คำภูแก้วพร้อมภริยาค่ะ
พิธีเปิดงานภาคกลางคืนผีตาโขน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
รวมถึงครับสวัสดีท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยครับท่านพลตำรวจตรีวีระเดช
พิธีกรกำลัง กล่าวรายนาม ผู้มาร่วมงานแขกผู้มี
เลขวรกุลด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะดิฉันหลุยลักษมีขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
เกียรติผู้มาร่วมงาน
สุดยอดครับยิ่งใหญ่สมการรอคอยครับสำหรับบรรยากาศของการเล่นผีตาโขนต้องบอกทุกท่านแบบนี้ครับว่าในปีนี้ครับเป็นอีกหนึ่งปีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการตอบรับเรื่องของนโยบายและก็แคมเปญ Grand Moment ครับครั้งนี้จึงนำเอาเรื่องราวของประสบการณ์ความมหัศจรรย์ครับมาต้อนรับทุกท่านในเทศกาลของผีตาโขนด้วยครับ
ค่ะ และสำหรับผีตาโขนค่ะเรามีตำนานที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานหลากหลายร้อยปีเลยและที่สำคัญที่นี่ที่เราอยู่แห่งนี้ณวัดโพนชัยเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของตำนานผีตาโขนด้วยและที่สำคัญค่ะวันนี้พวกเราทุกคนไม่เพียงแม้แต่พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดเลยเท่านั้นยังรวมทั้งค่ะนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวไทยที่เดินทางมาจากหลากหลายจังหวัดได้มาร่วมกันกับงานบุญหลวงบุญใหญ่ในครั้งนี้และมาร่วมกันอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคอนเซ็ปต์ของการจัดงานในครั้งนี้ครับกับงานมหัศจรรย์แห่งแสงศิลป์ครับทุกท่านจะได้พบเรื่องราวของความเป็นมาเรื่องของจุดเริ่มต้นของประเพณีผีตาโขนครับได้มาสัมผัสเรื่องของเทคนิคใหม่ๆนะครับที่เรานำมาผสมผสานเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับได้สืบสานรักษาและต่อยอดด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมงานในครั้งนี้ค่ะทุกท่านเราจัดกันขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ตลอดกับการจัดงานทั้ง 5 วันยิ่งใหญ่และเราจะย้อมสีเมืองเลยค่ะให้เป็นเมืองที่มีความมีสีสันและก็สนุกสนานไปพร้อมๆกับการรับบุญหลวงในครั้งนี้กับผีตาโขน 2568 ค่ะ
และครับสำหรับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้ครับได้รับการสนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
จังหวัดเลยค่ะ
อำเภอด่านซ้ายตำบลด่านซ้ายด้วยครับ
วัดโพนชัยวัดเนรมิตวิปัสสนา
ศิลป์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้ายครับ
และจัดงานโดยบริษัท PKP Creation จำกัดค่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะและเนื่องจากว่ากับการจัดงานในครั้งนี้เราไม่ได้มีเพียงแค่ People via online. Today we would like to welcome all of you. Let's come to
เส้นสายลวดลายศรัทธาถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงดังๆเลยครับ
Let's join!
ประกาศพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้ออย่าลืม มืออื่นมือโหมอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์มาเฮ็ดผีตาโขนบุญหลวงที่ฮอดแล้วซอยกันเฮ็ดเอาอุปกรณ์มาเฝ้าบ้านเฝ้าเขียนให้มันแล้ว ลูกหลานนำเด้ออันสุมขี่มอไซค์นั้นเป็นก่อนจะสร้างมือมาซอยพอเฮ็ดผีตาโขนอยู่ศาลากลางบ้านพี่นะอากาศเปลี่ยนแปลงดูดูแลสุขภาพคุณลูกบ้านที่รักสำนี้ละ จุ๊บจุ๊บฮันแนว
ບັດນີ້ວຽນມາແລ້ວ บุญหลวงประเพณี ประจำปีเมืองบ้านไทยเลยนั้นมีแต่นั้น ยามเช้าผู้ใหญ่บ้านแจ้งมาตามหอกระจาย แนวสิเฮ็ดนั้นมากมาย อย่าลืมไล่มื้ออื่นนี้ ผีตาโขนเฮ็ดว่านั้น ให้เกียมกันเอาของมา เร่งสร้างเขียนย้อนว่าใกล้มื้อแล้วสิบ่ทัน ทั้งพี่ใหญ่พี่น้อยนั้น พากันมาเร่งสร้างแปง ຮ່ວມໃຈເວັນຈົນຮອດແລງ ມາຮ່ວມແຮງເດີໄທບ້ານຫາແນວ.
มากันแล้วเด้อพี่น้องหมู่เฮา มาเร่เข้ามาเบิ่งผีตาโขน เมืองด่านซ้ายบุญหลวงเด้อทุกคน เดินทางบ่โดนอยู่เมืองเลยคันแนว มา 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 มาเบิ่งผีตาโขน ผีตาโขนฮอดผีโขนนา เมืองด่านซ้ายหลากวัฒนธรรม บุญใหญ่ล้ำประเพณีบุญหลวง Welcome to ผีตาโขน Festival ตาอ่อนซ้อนเร่เข้ามา เร่เข้ามา หลากสีสันผีตาโขนสวยงามตา อย่ารอช้าปีนี้เทื่อหนึ่ง แต้มแต่งสีวัฒนธรรมไทยเลย พ่อแม่เอ๋ยดินแดนโบราณสวยน่าทึ่ง สืบฮอดลูกหลานให้ทั่วโลกต้องตะลึงในบ้านเมืองด่านซ้าย เมืองผีตาโขน แตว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  โกนตีกลองเสียงพิณกระโดดตีกลอง แต่แล่นแตรเสียงแคนกระดังแล่นแร่มาแร่ด่านซ้ายผีตาโขน เมืองเลยที่ขันแก้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆ ด้วยครับ กับชุดการแสดงสืบสานเส้นสายลวดลายแห่งความศรัทธานั่นเองนะฮะ
So please give a big round for the Thai traditional performance of Loei province of the Thailand for one more time.
เย้ โอ้โห สวยงาม ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงลวดลาย
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ร่วมกันสืบสานได้ด้วยครับ
ที่สำคัญค่ะ นี่คือเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และความเป็นมา และที่สำคัญค่ะ กับภายในเทศกาลประจำปีในครั้งนี้ กับภายในเทศกาลผีตาโขน 2568 เราจะได้มาร่วมกันทำบุญกับบุญหลวงครั้งนี้ไปพร้อมๆ กันค่ะ
ใช่แล้วครับ ได้รับชมการแสดงที่นำมาต้อนรับทุกท่านไปเสร็จแล้ว ช่วงเวลานี้นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศพิธีเปิดงาน Miracle of Life ผีตาโขนครับ ลำดับแรกครับ กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เสียงปรบมือต้อนรับท่านชัยพจน์ จรูญพงศ์ครับ ให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยครับ
So the First of all, we would like to invite our key person to be here with the Governor Secretary of Lake Province of Thailand to give you a deliver the remark right now. It's time to welcome.
ท่าน ผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านผู้อำนวยการภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาดประธานแม่บ้านมหาดไทยคณะกรรมการเหล่ากาชาดสมาชิกเหล่ากาชาด
ขออนุญาตให้ท่านยังคงอยู่กับเราบริเวณโซนด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะคะ ทุกท่านคะและนี่คือเทศกาลงานยิ่งใหญ่ประจำปีของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ที่วันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมกันสนุกสนานพร้อมทั้งกับได้ร่วมบุญใหญ่บุญหลวงไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่แล้วครับเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็ได้กล่าวต้อนรับและพูดถึงภาพรวมที่ครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ผลักดันกิจกรรมดีๆครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะเพื่อที่เราจะได้เข้าสู่กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการกับภายในงาน Miracle of Light ผีตาโขน 2568 ณ โอกาสนี้ขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยท่านทานตะวันจรูญพงศ์ค่ะเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของการทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับ เรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับท่าน คุณบุตรคุณครับ ขออภัยครับขอเรียนเชิญอีกหนึ่งช่วงเวลานี้ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านกิตติคุณบุตรคุณด้วยครับ
ในลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านประยูร อรัญรุตค่ะเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานค่ะ
ขอเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับท่านณัฐรุทธสูตรด้วยครับ
ในลำดับถัดไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านอรรถพลวรรณกิจค่ะ
ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอด่านซ้ายครับท่านธนายุทธใหญ่ครับขอเรียนเชิญครับ
และนี่ค่ะเราได้มาเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ทุกท่านคะบริเวณโซนด้านหน้าค่ะเราจะมีกับแท่นสัญลักษณ์กับแท่นพิธีเปิดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานในครั้งนี้และนี่ค่ะคือสัญลักษณ์ของผีตาโขนค่ะ
รวมถึงครับกับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านพลตำรวจตรีวีระเดชเลขวรกุลครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยครับ
และรวมทั้งค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าพ่อกวนดร.ถาวรเชื้อบุญมีเจ้าแม่นางเทียมท่านประกายมาเชื้อบุญมีค่ะบริเวณโซนด้านหน้าเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ทุกท่านคะกับบริเวณด้านหน้าค่ะเรามีกับสัญลักษณ์ของผีหัวตาโขนนะคะซึ่ง เราจะใช้เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการทำพิธีเปิดงานอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ So now, distinguished guests, we would like to invite all of you, let's joining with the opening ceremony of Phi Ta Khon Festival together.
เอาละครับท่านครับช่วงเวลานี้ครับเราขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการเปิดงานอย่างเป็นทางการร่วมกัน ทุกท่านร่วมกันให้สัญญาณนับถอยหลัง เพื่อเข้าสู่บรรยากาศการเปิดงาน Miracle of Life ผีตาโขนถ้าพร้อมแล้วร่วมกันส่งสัญญาณนับ 5 4 3 2 1
ขอเสียงปรบมือดังให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกับเทศกาลผีตาโขน 2568 ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ยิ่งใหญ่สมการรอคอยครับนี่นะครับ Miracle of Life ผีตาโขน
This is the official opening ceremony of Phi Ta Khon Festival 2025 at Dan Sai District, Loei Province of the Thailand. So distinguished guests, please give a round of applause for one more time.
เอาละครับเรียนเชิญท่านยังคงอยู่ต่อและขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรตินะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะเข้าสู่ซีนของการถ่ายภาพเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนครับบันทึกภาพท่านผู้ทรงเกียรติบริเวณด้านหน้าได้เลยครับ
และสำหรับในช่วงนี้นะคะทุกท่านค่ะนี่คือกับการเปิดงานสุดยิ่งใหญ่ในลำดับถัดไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีสองรักท่านประภาชัยชัยนอกค่ะร่วมถ่ายภาพบริเวณโซนด้านหน้าพร้อมๆกันค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับรวมถึงท่านภริยาด้วยนะครับเรียนเชิญท่านอนุพงษ์คำภูแก้วด้วยครับ
ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดเลยท่านสุภากรตรีวัฒนประภาค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้มาร่วมกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและนี่คืออีกหนึ่งสีสันในการที่เราจะมาร่วมเฉลิมฉลองอย่างพร้อมเพรียงกันกับเทศกาลผีตาโขนประจำปี
ขอเรียนเชิญนะครับ
2568 ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับนี่คือบุคคลสำคัญที่ร่วมกันขับเคลื่อนประเพณีดีๆแบบนี้ครับเอาละครับลำดับต่อมาครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านหัวหน้าส่วนงานราชการรวมถึงภาคเอกชนครับได้เกียรติร่วมบันทึกภาพบริเวณด้านหน้าด้วยครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ทุกท่านคะสำหรับกิจกรรมการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งความยิ่งใหญ่ตระการตาและที่สำคัญเรามีกับในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียหลากหลายช่องทางอาทิเช่นที่ทททสำนักงานเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเป็นกระบอกเสียงและรวมทั้งนะคะ เรายังมีกับกิจกรรมให้ทุกท่านสามารถได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมภายในเทศกาลผีตาโขน 2568 ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วย้ำอีกหนึ่งครั้งอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันนะคะกับในช่องทางแฟนเพจ Facebook ของทททสำนักงานเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้ครับยิ่งใหญ่สมการรอคอยครับได้รับการสนับสนุนการจัดงานโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ขอขอบคุณจังหวัดเลย
อำเภอด่านซ้ายตำบลด่านซ้ายด้วยครับ
ขอขอบคุณวัดโพนชัยวัดเนรมิตวิปัสสนา
และขอบคุณด้วยครับสำหรับศิลป์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้ายครับ
ที่สำคัญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังให้กับการจัดงานโดยบริษัท PKP Creation จำกัดค่ะ
สุดยอดครับสวยงามและนี่นะครับคือกลไกและฟันเฟืองที่สำคัญที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดครับ
และสำหรับในช่วงนี้ขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ กดไลค์ให้กับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้และเทศกาลประจำปีของจังหวัดเลยด้วยค่ะ
สุดยอดครับดีใจแทนพี่น้องชาวอำเภอด่านซ้ายมากๆฮะ
ถูกต้องขออนุญาตเป็น mini heart หน่อยได้ไหมคะเป็นตัว L ตัว L มือขวา เป็น L มือซ้ายนะคะ ขออภัยค่ะท่านค่ะ เป็น L มือซ้ายเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยวู้ฮู
โอ้โหนะฮะ
้
เอาเลยครับเรียนเชิญนะครับท่านสื่อมวลชนของเรานะครับ
ค่ะ
นะฮะ นี่แหละครับคือภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งปีของการรอคอยสำหรับประเพณีบุญหลวงแล้วก็การเล่นผีตาโขนด้วยครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ซึ่งในแต่ละเทศกาลก็จะมีความสนุกสนานด้วยนะคะณโอกาสนี้ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้วยค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมท่านภริยาด้วยนะคะรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกๆภาคส่วนค่ะที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการจัดงานในครั้งนี้
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญกับการจัดงานตลอดทั้ง 5 วัน ด้วยการแต่งกายด้วยสีสันสดใสพร้อมทั้งกับการสวมใส่หน้ากากผีตาโขนเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยที่เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนได้มาร่วมสนุกกันค่ะ
ครับ ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับทุกท่านครับต้องบอกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมีชุดการแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตานะครับให้สำหรับทุกท่านได้รับชมเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่เรานำมาผสมผสานทุกท่านสังเกตพระอุโบสถแห่งนี้จะเป็นการย้อมสี
ค่ะ ว้าว